สวัสดีครับ ผมวิทยาเกตชูครับผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษาภูเก็ต วันนี้ดีใจครับได้ทำงานร่วมกับสสส ซึ่งโครงการที่เราทำร่วมกันในปีการศึกษา 2564 นี้มี 2 โครงการครับ โครงการแรกเป็นคลิปหนังสั้นนะ เป็นคลิปหนังสั้นอธิบายเรื่องการเมาไม่ขับ นะครับ อันนี้เป็นการ เขาเรียกว่าตั้งสร้างกระแส ตั้งเรื่องของจิตสำนึก มันเหมือนเป็นซอฟต์พาวเวอร์อันหนึ่งเลยครับ ที่จะทำให้เยาวชนเนี่ย เมาไม่ขับ ให้ประชาชนเนี่ย ได้เห็นตระหนักถึงความสำคัญเรื่องการลดอุบัติเหตุบนท้องถนน เพราะถ้าคลิปหนังสั้นที่ทำออกไปเผยแพร่ทางโซเชียลเนี่ย ก็จะไปสู่เยาวชนได้ดีได้เห็นคุณค่าว่า ชีวิตเนี่ยมีคุณค่านะ เราก็จะ สร้างสิ่งเหล่านี้ไป อย่างต่อเนื่องครับ โครงการที่2นะครับ โครงการที่2จะเกี่ยวกับเรื่องของกู้ชีพกู้ภัย โดยเฉพาะบริบทฝั่งอันดามันเนี่ยเป็นบริบท การท่องเที่ยว การกู้ชีพกู้ภัยต่างๆนี่เป็นสิ่งจำเป็นมากฮะเช่น เวลาเกิดอุทกภัย เรือล่ม หรือว่า